สถานการณ์โลกระอุขึ้นอีกครั้งเมื่ออาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานเพื่อนบ้านขัดแย้งกันมาโดยตลอดปะทะกันอีกครั้ง เกิดการต่อสู้ที่ดุเดือดมีการใช้ทั้งรถถังเครื่องบินและปืนใหญ่ระหว่างอาเซอร์ไบจานและอาร์เมเนียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจากความขัดแย้งเรื่องดินแดนเขตนาโกโนคาราบักที่ยืดเยื้อกันมาหลายทศวรรษกระทรวงกลาโหมของอาเซอร์ไบจานกล่าวว่าได้ทำการตอบโต้อาร์เมเนียหลังจากอ้างว่าอีกฝ่ายยิงเข้ามาในฐานที่ตั้งทางทหารและถิ่นฐานของพลเรือนใกล้ดินแดนนาโกโนคาราบักแต่อาร์เมเนียกล่าวว่าอาเซอร์ไบจานเริ่มทิ้งระเบิดตามแนวพรมแดนที่ติดกันและยิงพลเรือนรวมทั้งเมืองหลวงของภูมิภาคเสียก่อนรัฐบาลอาร์เมเนียจึงประกาศกฎอัยการศึกและมีการระดมกำลังทหารหลังจากที่อาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานปะทะกันตามแนวรบของเขตนาโกโนคาราบักจนพลเมืองตกเป็นเหยื่อนายกรัฐมนตรีของอาร์เมเนียได้เขียนเฟซบุ๊กถึงประชาชนของเขาว่ารัฐบาลได้ตัดสินใจประกาศกฎอัยการศึกและการระดมพลทั้งหมดและยังบอกประชาชนอีกว่าเตรียมพร้อมจะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนอันศักดิ์สิทธิ์ของเราในขณะที่ผู้ปกครองเขตคาราบักก็ได้ประกาศกฎอัยการศึกเช่นกันและสั่งระดมพลทุกคนที่เข้าข่ายเป็นกองหนุนและมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีมาเข้าประจำการทั้งนี้นาโกโนคาราบักตั้งอยู่ในดินแดนของอาเซอร์ไบจานโดยไม่มีพรมแดนติดกับประเทศอื่นๆและนานาชาติยอมรับว่าภูมิภาคนี้เป็นส่วนหนึ่งของอาเซอร์ไบจานแต่พลเมืองส่วนใหญ่แล้วเป็นชาติพันธุ์อัลเบเนียและยังประกาศตัวเป็นเอกราชและยังเอนเอียงไปในทางที่ต้องการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอาร์เมเนียที่อยู่ใกล้ๆกันทุกพื้นที่ทั่วโลกตอนนี้กำลังระอุไม่ต่างจากภาวะ climate change หรือภาวะโลกร้อนกันเลยทีเดียวและพบกันใหม่สวัสดีครับ